สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวแลงนำป๋าเซเด้อ ลาบหมูกับไข่ ไข่หางหัง
ใครเข้าใครเข้า
ไข่หางหัง
สิพาไปไสมื้อนี้ คือเขาแล้ว
สิพาไปเบิ่งหมอลำ หมอลำขอข้าวประจำบ้านเพิ่นว่า
รู้จักว่าหมอลำขอเขามันสิจะประจำบ้านจั่งใดเพิ่นต้นเพิ่นมาเถื่อ
อุ๊ย
หมอลำขอเขาประจำบ้านจั่งใด
ประจำแล้วเนาะ ทีหลังมันก็เห็นมาจุหนึ่งบ่ได้
บ่ แบบว่า
มา
เข้าใจบ่ความหมายคำว่าหมอลำขอเขา
บ่
ขายนี่ก็ได้เงิน
ฮะ
บ่เข้าใจ
บ่เดี๋ยวนี้ บ่
เอออยู่ลาวมีบ่
ยาก
บ่มีแหม
โอ้ยบ่มีแหล้วแต่หมอลำสิเมืองก็ยังบ่มี อยากรู้บ่เพิ่นไปแบบใด
ขาย
อยากรู้อยากรู้
อืม แต่ว่ามื้ออื่นเราบ่ได้อยู่ดอกเพิ่นมาเก็บข้าวยามมื้อเช้าเพิ่นสิถืออันนั้นมาเก็บข้าวผู้ใดไปเมืองก็
อืมบ่
อืมตามกำลังศรัทธา
เพิ่นเพิ่นสิจื้อหน้าบ่คะไปเบิ่งนะ
โอ้ยมันก็บ่จื่อแหล้วเนาะมันหลายคนเนาะ ก็แล้วแต่เพิ่นสิมาขอซื่อๆมันก็บ่คือมันก็มีแนวมาแลกเปลี่ยนกัน
อืม เนาะ
อืมเพราะว่ายุคนี้หมอลำมันก็ มันก็เริ่มสิ บ่ไปบ่ได้
อืม
มันก็เลยมาเฮ็ดแนวนี้ พอหมอลำวงใหญ่อีหลีจั่งสิอยู่ได้ อันนี้ก็สิเป็นวงน้อยๆนี่สิแทบสิอยู่บ่ได้เดะ
อืม อืม
เออสู้หนังบ่ได้เดี๋ยวนี้หนังสิมาแรงกว่าหมอลำแล้ว ก็หมอลำซิ่งก็อีกสไตล์หนึ่งตัวนี้มันสิเป็นหมอลำหมู่หมอลำหมู่มันสิเป็น มันสิมีมีหลายแบบเดะ
อืม
เออวงใหญ่แล้วก็วงน้อย นี่ล่ะมันก็สิเป็นวงน้อยๆแต่ก่อนอยู่หมู่บ้านนี่ก็มีหมอลำคือกัน
อืม
เออนี่มันก็มันก็อยู่บ่ได้ถ้าบ่ใหญ่อีหลีก็อยู่บ่ได้บ่ดังอีหลีก็อยู่บ่ได้
บ่
ก็เลยจับกลุ่มกันมาขอข้าว
อืม
อืม
เพิ่นให้ไว้คู่เรือนบ่ บ่
ก็แล้วแต่บางคนเพิ่นก็ให้บางคนก็เพิ่นก็บ่ให้
บางคนเพิ่นก็ให้เงินนำเพิ่นว่าเนาะ
อืมคือว่าเรามาก็ เราก็บ่ได้หวังเพิ่นมาก็บ่ได้หวังเออเรือนใดให้เรือนใดบ่ให้เพิ่นก็บ่ได้ว่าเราไปเมืองเราบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
อืม บ่
บ่แม่นว่าเราไปเมืองเราต้องเสียเขาเดะ บ่แม่นก็แล้วแต่
อืม อืม
ไปๆกินข้าวแล้วสิพาไปเมืองหมอลำขอข้าวครับมื้อนี้เพิ่นบ่เคยเมืองจักเทื่อ
อยู่บ้านบ่มี
บ่มีแหล้ว <laughs> สิไปเฮ็ดแบบนี้ <laughs> บ่แม่นว่ามันไปได้ง่ายๆเด้หมอลำขอข้าว
มีแต่คนขอข้าว <laughs> มีเพิ่นเอาเพิ่นอันเอาสารแบบคนบ้านนอกเพิ่นก็สิเอาสารเอาหวายมาขอข้าว
อืมคนขอข้าวมีอยู่บ่ เปลี่ยนเปลี่ยนเขาบ่เอิ้นขอ
แม่นมาแล้วข้าว
อันนี้คือกันอันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็แลกเปลี่ยน
บางคนเพิ่นบ่มี บางคนเพิ่นบ่มีเพิ่นแบบบ่มีข้าวแล้วบ่อยากให้ข้าว
เออแต่ว่าผู้ใดผู้นี้ตั้งชื่อว่าหมอลำขอข้าวมันเป็นการแลกเปลี่ยนกัน โอ้แสดงว่าแตงโมก็เอามาแลกข้าวติล่ะ มีอยู่บ่
อืมบ่มักจะบ่มักม่วง มะขาม แบบผู้ใดเพิ่นมีแบบคนมาแต่แถวๆนอกพู้นดอก
อ๋อ อ
ส่วนหลายส่วนหลายมีแต่สานหวาย
ื ม พวกหวายพวกสาร
หวายสาน แม่นเพิ่นเอามาแลกข้าวคือบางคนบ่มีเพิ่นบ่ได้ให้ข้าวเพิ่นก็ให้เงินจั่งซี้นะ
อืมเอามาก็มา อ
เคยเห็นแต่ตือนน้อยน้อยพู้นน่ะตอนตอนเรียนอยู่
ม
ป. สอง ป. สาม แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วบ่มีแล้ว
อ่ะคือบ่ถ่ายเอาโหลดค่อยน่ะ
อืม
คือบ่เห็นถ่ายเอาโหลดค่อยจักเทื่อเว้ย
ไอ้น้องบกแล้วก็อยากเข้าคิว <laughs> บ่ให้เข้าแล้วบอกมื้อนี้ <laughs> บ่ดัง <laughs> แล้วหาพี่น้องก็บ่บอกชื่อจักไผสิไปฮู้เพิ่น <laughs> เอาป้าป้าคิดเขาพาไปเมืองหมอลำขอเขาครับอืม
ไปไป
ถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาเมื่อคืนสาวหน่อยเป็นแพงลอยเศร้าบ่ว่าไปดอกมันแพง <laughs> เอาแบบนี้คือกันมันกันสิล่ำก้อนเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ดีว่าดีเสียงดีพร้อมเด้
อืม
มันก็เลี้ยวแต่เด้บางวงกันเล่นดีเสียงดีพร้อมเด้ <laughs> ไปไปไป การไปฟังว่าลำมันต้องมีศาสตร์ ม่วนเอา เดี๋ยวก็สิมีคนถนังนำหน่อยวะไป นี่แหละอุปกรณ์มีแค่นี้แหละ
น้ำบาปะ
ฮะ
น้ำบาปะ
น้ำบ่เอาดอกสิไปเมืองพอสิกินน้ำบ่เอาเงินไปนำให้ค่าไฟเพิ่นนำ
เอาเงินบ่ได้เอาได้ล่ะ
ไปเอาไปเอาไป
ไป
ค่าไฟ
ภาวันวาเลนไทน์
ไปกู้สาใจเรา
ของไว้จากใจฉันมอบแด่
บรรยากาศครับบรรยากาศ
ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
ตลาด ฮะ
คิดถึงเธอไม่มีวันลืม
พูดหนาเลยพูดหนาเลย
กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
เอาหนาห้านเลยไม่ยังเอา
เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา
โอ้มาลาบอกมาแล้ว
ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆวันนั้นไกหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงมารักมาเลยนายดวงจิตละของพี่สบายดวงจิตละของพี่สบายนี่เป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซองเมื่อใดสิลนละเมื่อใดสิลนละจองจับกันฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทรา จะหล่นลงพื้นดิน
เอาไหนแดนเซอร์อยู่ไหนแดนเซอร์
ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไปแม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหมาย กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้าจงนำสู
แดนเซอร์แดนเซอร์
้
แดนเซอร์น้อย
คือจังหนูขาดป้าออกบ่มีรุ่งหุ่งเจริญ พอสถาบ่ว่าเอิญ แนวซุ้มเพิ่นบ่มียาย ตัดสินใจลั่นลาว่าแต่ห่วงแฟนอยู่ริมหา ผู้ข้าน่ะก็เป็นบ้าวเฒ่าเบาแก่ หลังจากศึกออกมาแล้วก็มาเบิ่งมรดกของเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่ได้มอบให้ แต่ว่าพี่น้องเอ้ยมาอยู่บ้านอยู่ซองโดนไรก็บ่ดีได้พี่น้องย้อนว่าบวชอยู่วัดโดนสี่สิบพรรษาสันได้พี่น้องตอนนี้ก็เฒ่าก็สมควรละห้าสิบปีแล้วผู้ข้าก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปหาเหรียญสาวคุมเหนือไปหาเหรียญสาวคุมใต้ผู้สาวเอิ้นมาแต่พ่อใหญ่พ่อใหญ่จานท้องสันได้พี่น้องเฮ็ดให้ผู้ข้านี่จะอายฮอดผู้สาวบ่กล้าลงฮอดเฮือนซะแล้วพี่น้อง บ้าเมื่อนี้จานท้องมาจะไปเก็บหนี้เก็บสินคุมใต้บ้านพ่อเยซูบังกันนะ พ่อเยซูนั่นเรายืมหนี้กู้สินผู้ขาไปสองแสนเพิ่งดอกเพิ่งต้นกับท่านขึ้นจ้าเถื่อพี่น้อง สองปีแล้วได้พี่น้องเอ้ยที่พ่อเยซูบ่ได้มาแวะมาเวียนมาเยี่ยมยามถามข่าวจานทองนั่น บ้า
เป็นไงม่วนบ่
ว่าแล้วจานทองกับสิฟ้าเดินทางก่อนพี่น้องยันพระเยซูเราไปให้ไปหน้าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเสร็จแล้วพี่น้อง
ม่วนบ่ ฟังเป็นบ่แบบนี้
ว่าแล้วจานทองกับสิฟ้าเดินทางเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เป็น ฟังเป็นแต่ว่าเขาฮ้องเพลงหั้นนะว่าเขาฮ้องเพลง
เขาห้องเพลงให้ฟังเป็น
ฟังเป็น
เอาจึงนี้มนต์สิครับพี่น้องกับปากตัวใจคิดถึงของอาจารย์สาธิตทองจันทร์กันละกันนะพี่น้อง
หอย ถึงสิเป็นคณะน้อย ยังมีค่าราคาสูง ยังพยุงฝึกฝนนะมัว คนยังคอยจอง พอลายเส้นน้ำมัน มาเอาหลานออกไปซอย เบา ชาววัฒศิลป์คณะน้อย ไปหน้าโปรดยา ลืม บางคนสร้างก็เลิกลง วงแตกสลายตัว ยากกว่าคนที่ทางกาวมาทับถมไว้
วาสนาเป็นคนจนนี่แหละพี่น้องนิทานของลูกหลานช่วงนี้ วาสนาก็จะไปหารับจ้างเพื่อนพอได้เงินได้มาซื้อกับข้าวกับน้ำพ่อประทังชีวิตซะแล้วพี่น้อง
เอาไปกันต่อกันแล้วกันพี่น้อง ห้อยใจบังไฟแสนกันแล้วกันค่ะ โอ้ไม่พัชรีหน่อย สาวยโสธรใจ พอแงนในประเภทพื้นก้นที่ปากมันเสือบ่ได้สารผู้ใส่ถ้อยคำวาจาจับแม่น้ำทั้งหามาบอกสัญญาให้เอาคืนนะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคือสาววาสนาแต่ละพี่น้องเอ้ยจะไปหารับจ้างเพื่อนพอได้เงิน มาซื้อข้าวประทังชีวิตน้ำขาดแรงแก่ขาดพอพี่น้องเอ้ยอยู่ตัวคนเดียว
เอามาครับ เอาว่ามากุ้มนี่ลูกมาสิกี่ที่บ่ ให้และบ่ให้ค่าไฟและบ่ ให้และบ่โอ้ยแม่นบ่เนาะ โอ้ฮะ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 โอ้สาวยโสยืนผู้ยืนพอสาวยโสยืนผู้ยืนพอเห็นพี่น้องเส้นงาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อ เงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องเนาะขอให้กลับขึ้นไปหาพี่น้องบ้านเฮา ให้มาสิบบาทยี่สิบบาทให้กลับขึ้นไปสิบล้านยี่สิบล้านเพื่อพี่น้องเด้อ ลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ
ได้มาพบคนงามสื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
ขอบคุณค่ะ
ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสายคือที่ว่าอายยากจน คนบ่ มี
เอาชาบูไปไหนชาบู
อายจะหาเงินทอง ไปขอแต่งค่าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น
โอ้
วันวิวา
แถมนึงโรตีครับโรตีผมมีเงินซื้อโรตี
ห์
<laughs> ฮะ
ขอบพระคุณหลายพี่น้อง
ผมมีเงินซื้อโรตีเนาะ